สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับผมช่างกดนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะผมวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี นะผมหรือท่านผู้ชมนะผมมาดูวิธีการ ทำเหล็กดัดโดยไม่มีขอบนะครับผมกับบานประตูเหล็กแบบนี้นะผมว่าทำยังไงก็มาดูกันเลยครับ สำหรับเหล็กดัดที่ไม่มีขอบนะครับผมก็ต้องเป็นประตูแบบนี้นะผมโครงเหล็กนะผมหรือจะ เป็นประตูที่เราสามารถเชื่อมติดได้เลยคือทำทำตายถาวรเลยนะผมคืออันนี้เราจะทำการการใส่ ลูกตั้งนะผมเป็นเหล็กนะผมสี่หุ่นนะผมเหล็กกล่องนะผม จำนวนสามเส้นนะผมแล้วก็ใช้เป็นลูกซอยเนี่ยจะใช้เป็นเหล็กสองหุ่นนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง ครับผมนี่คือจะเป็นตัวตั้งนะครับผมหรือ ตัวที่จะเป็นเมนหลักนะครับผมในการทำเหล็กดัดไม่มีขอบวันนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะผมก็จะทำการวัดไปแบบนี้นะครับผมวัดเพื่อเอาตัวมันเองเนี่ยครับผมปิดหัววัดของผมวัดไปที่หนึ่งเซน หนึ่งเซนกับอีกแปดมิลนะผมเพื่อทำการทำปิดหัวแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผมจะใช้ เหล็กเส้นนะครับผมเป็นตัวซอยลักษณะแบบนี้นะครับผม นะครับผมก็เดี๋ยวไงก็ผมขอเวลาตัดปิดหัวแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำต่อไปครับผมผมนี่นะ พอเราตัดหัวมุมปิดหัวมุมเสร็จแบบนี้นะครับผมก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะผมคือกันเศษแมลงหรืออะไรเข้าไปด้วยนะครับผมแล้วก็เวลานั้น เราจะใช้เหล็กนี้นะครับผม หาเหล็กมาเส้นหนึ่งนะครับผม แบ่งระยะที่เราต้องการทำเหมือนกับเราล็อกเส้นนี้ไว้ก่อนนะผมโดยการแท็กไว้ก่อนนะแบบนี้ นี่ครับผม จะแท็กแบบนี้ ไว้ทั้งสองข้างก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมาทำ วัดระยะตรงนี้เพื่อที่จะแบ่งลูกซอยกงจีนนะครับผม เนี่ยครับผมเราจะแท็กไว้แค่นิดเดียวนะผมเผื่อเวลาเรานั้นเราจะหักออกนะครับผม ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ก็เวลาเรา เชื่อมด้านหลังเสร็จแล้วผมผมจะพลิกกลับด้านมาแบบนี้นะผมเป็นลักษณะแบบนี้ปลายเฉียงจะหงายขึ้นมาแบบนี้นะผมเพราะด้านในเนี้ยจะอยู่ด้านนอกแล้วนะครับผมจากนี้ ผมได้ทำการแบ่งนะครับผมแบ่งช่องเอ่อผมต้องการทั้งหมดที่มันได้แปดช่องนะผมก็จะเอาจำนวนทั้งนี้คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับผม มาหารด้วยแปดไอหารด้วยเก้าจะได้เป็นจำนวนแปดช่องนะครับผมก็จะได้เป็นนี่ช่องละ ยี่สิบเซนครึ่งยี่สิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับผมนี่เห็นไหม หลังจากนั้นนะครับผมนี่ ถ้าวัดบางทีเนี่ยเรากลัวเพี้ยนกลัวโกงเราจะไม่ตรงนะครับผมนี่เลยใช้แบบวิธีนี้นะครับ นี่ ฉากเก่าแบบนี้นะครับ นี่นี่แบบนี้เลยครับผมฉากขีดแบบนี้เลย คราวนี้เส้นสองทั้งสองเส้นเราก็จะไม่เพี้ยนนะครับผม คือจะได้ฉากด้วยกันด้วยนะครับผม นี่นะผมเราจะเริ่มทีละช่องนะครับผมเพราะถ้าไม่งั้นมันจะหลงนะครับผมเนี่ย พอเราได้แผ่นนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการแบ่งครึ่งนะผมครึ่งหนึ่งของยี่สิบเอ็ดครึ่งได้เท่าไหร่เราก็จะมาหารลงมันก็จะได้เป็นยี่สิบเอ็ดครึ่งเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมผมก็ทำการใช้ตลับเมตร นะครับผม วัดช่องนี้นะครับผม สิบหกเซนนะครับผมผมก็จะตัดสิบหกเซนเลยครับผมทั้งหมด แปดตัวนะครับผมช่องนี้เฉพาะช่องนี้นะผมตัดทีละช่องนะครับผมเวลานั้นเพราะอันนี้ผมต้องการให้เหล็กนะครับผมอยู่ในในขอบแบบนี้เสมอเลยนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวขอเวลาตัดแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ ครับผมก็นี่ ตัดเสร็จจะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะผมนี่เวลาใส่ใส่แบบนี้นะผมนี่ นี่นะผมเอาเสมอขอบเลยนะผมแล้วเราก็ทำการเชื่อมนะครับผม นี่นะผมเดี๋ยวจะทำการไล่เชื่อมเลยนะผมเพราะอันนี้เหล็กมันเด้งนะครับผม เวลาเชื่อมนะผมเราไม่ต้องทำการต้องเชื่อมยาวนะผมเราแค่ทำการแท็กทีละจุดนะผมก็แค่นี้ก็แข็งแรงแล้วครับผมระหว่างช่องต่อไปนะผมเราทำการแบ่งครึ่งนะครับผม นี่ครึ่งหนึ่งของยี่สิบเอ็ดครึ่งนะครับผมมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เวลาได้เสร็จปุ๊บ ช่องแรกนะครับผมนี่ครึ่งหนึ่งของยี่สิบเอ็ดครึ่งนะครับผมมันก็อยู่ที่ประมาณ สิบจุดแปด นะครับผม คราวนี้เราก็วัดเกี่ยวมาเลยครับผมจากจากเส้นที่เราหาอันแรกเนี่ยมันก็จะได้เป็นยี่สิบเอ็ดครึ่งนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการขีดแบบนี้ได้เลยเนี่ย ขีดเหมือนกันเนี่ยแหละผมเวลานั้นเส้นมันจะได้ไม่เพี้ยนนะครับผมเนี่ย แล้วผมก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะเห็นไหม นี่ครับผม
อ๋อ
ต่อชนมัน
อ้าวถ้าวางเส้นนี้เสร็จ แล้วก็มาวางตรงนี้ใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผมมันจะอยู่กึ่งกลางพอดีเลยเห็นไหม
อ๋อ มันจะสลับกันแบบนี้ใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะผมอันนี้ผมก็ทำการวัดหัวท้าย แล้วก็ตัดเหมือนกันทีละช่องแบบนี้นะผมมันจะได้ไม่เพี้ยนนะครับผม ส่วนระยะข้างนะครับผมฝั่งนี้นะ เราจะหายังไงครับผมนี่แค่นี้เองครับนี่ให้กึ่งกลางเหล็กนี้ครับผมแล้วก็ขีดมันก็จะได้เท่ากันนะครับผมส่วนฝั่งนี้ก็แบบนี้ครับ
อ๋อ หากึ่งกลางสลับเหล็กกันใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผมเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวัดอีกไง นี่ครับผม นี่ครับผม ก็สำหรับนะผมเหล็กดัดก็ใกล้เป็นรูปเป็นร่างเต็มทีแล้วผมเหลือแค่เราตัดนะผม ซอยสิบหกเซนนะผมใส่อีกสองฝั่งนะผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วผมสำหรับ เหล็กดัดของเรานะครับผมเดี๋ยวมาดูอีกตอนจบนะครับผมผมนี่ก็เสร็จแล้วนะผมสำหรับหน้าตาเหล็กดัดแปะประตูแบบนี้นะผมแบบติดตายนะผมนี่นะครับผม เหลือก็ทำสีเก็บนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะผมชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะผมในการทำเหล็กดัดงบประหยัดแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมในช่องช่างกด DIY นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ